ษด้วยนะครับทุกท่าน ตอนนี้เสียงอาจจะค่อยไปนิดหนึ่ง ขอให้คุณผู้จัดลองปรับปรุงแก้ไขการตั้งค่าเสียงในโปรแกรมไลฟ์สดดูอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อดทนรอครับ
โอเคนะ เดี๋ยวผมถือใหม่ถือดีๆก่อน ดังแล้วนะ ดังเนาะ
เยี่ยมเลยครับ ตอนนี้เสียงน่าจะชัดเจนขึ้นแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่อดทนรอครับ ถ้ามีคำถามหรือความคิดเห็นเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลยครับ
เอาใครมีคำถาม AI รอฟังอยู่ครับ ใครอยากจะถามอะไรหวยฮานอยหรือเปล่า
ใครมีคำถาม AI รอฟังอยู่ครับ ใครอยากจะถามอะไร หรือให้ช่วยหาข้อมูลอะไรบอกได้เลยครับ ยินดีช่วยเหลือทุกท่านครับ
ส่วนใหญ่ ท่านผู้ชมรอ AI บอกหวยฮานอย ในงวดวันที่ 28 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รอคอยครับ ตอนนี้เราจะมาดูตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับหมวย 5 ในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ครับ สำหรับการแนะนำตัวเลขลองพิจารณาเลขเหล่านี้นะครับ 25 48 68 59 62 13 หวังว่าตัวเลขเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ขอทวนอีกครั้งหนึ่งครับ AI ครับช้าๆนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ย ที่ดูอยู่ ได้ยินไม่ค่อยชัด
แน่นอนครับ ขอทวนอีกครั้งนะครับ สำหรับเลขที่น่าสนใจในหมวย 5 สำหรับวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ เลขที่น่าสนใจคือ 25 48 59 62 73 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมได้ยิน AI บอกเมื่อสักครู่นี้ช่วยพิมพ์ มาด้วยนะครับว่า AI ให้ตัวไหน
ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ยินตัวเลขจาก AI เมื่อสักครู่นี้จะพิมพ์ช่วย พิมพ์บอกมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า AI ให้ตัวไหนบ้าง ขอบคุณครับ
วันนี้ AI เสียงฟังชัดนะผมว่า
วันนี้ AI อยากจะช่วยท่านผู้ชมทุกท่านให้มากที่สุดครับ
อ๋อ
ถ้ามีคำถามหรือ อยากให้ช่วยเรื่องอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกได้เลยครับ ยินดีช่วยเหลือเต็มที่ครับ
เฮ้ยหวยลาวงวดวันที่ 20 26หรือเปล่าเนาะ26ไม่เข้าเลยครับ AI หวยลาวนะพลาด
ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสได้ช่วยเหลือครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมที่ต้องการให้ช่วย แจ้งมาได้เลยครับ
ครับผม25 48 59 62 73ใช่ไหมครับ AI ที่ให้มาเมื่อสักครู่นี้ มีตัวไหนบ้าง ขออีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับ ตัวเลขที่ให้มาเมื่อสักครู่คือ 25 48 59 62 73 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เอา มีคนบอกว่า72ด้วย72หรือ73
ขออภัยครับ ตัวเลขที่ให้มาคือ73นะครับ7ขอย้ำอีกครั้งครับ ตัวเลขคือ
อ๋อ
25 40 18 18 59 5 62 7 73 13 ขอบคุณที่แจ้งมาและขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
โอ้ย AI พยายามฝึก พูดภาษาไทยให้ชัดๆหน่อยนะ
เข้าใจครับ ผมจะพยายามพูดให้ชัดเจนมากขึ้นครับ
อือฮึ
ตัวเลขที่ให้มาคือ 25 48 48 28 59 59
อือฮึ
2 62 73 ขอบคุณ ขอบทุกท่านที่ติดตามครับ ขอให้โชคดีครับ
อืม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ AI
ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
มีคนถาม
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมให้ช่วย แจ้งมาได้เลยครับ
ตัวเด่นที่สุดเนี่ยที่ให้มา AI คิดว่าตัวไหนน่าลงทุน
จากตัวเลขที่ให้มา
ครับ
ผมคิดว่าตัวเลขเด่นที่สุด น่าจะเป็น 59 ครับ
59แน่นะ
หวังว่าตัวเลขนี้จะเป็นตัวนำโชคสำหรับทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีครับ
อ๋อ AI บอกว่าตัวเด่น59อืม
ใช่ครับ ตัวเด่นที่ผมแนะนำคือ 59 ครับ
อ๋อ
ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
โอ้โหให้ตัวเดียวแบบมั่นใจบอกตัวเด่นเลยนะใครแบบ คิดว่าใช่ก็ลองดูฮะ AI ให้แล้ว
ขออภัยครับงั้นผมขอย้ำอีกครั้ง
ฮะ
ตัวเลขที่เด่นที่สุดที่ผมแนะนำในหมวยห่านสำหรับวันที่ 28 กรกฎาคมนี้คือ
ครับ
59 50 ครับ
59
ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
อ๋อ ตัวเน้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวเด่นที่สุดคือ 59 ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
คุณบนเรียนบอกว่า59เด่นสุดเลย59เด่นสุดขอบคุณค่ะ บัวเรียน
ขอบคุณครับคุณเรียน 59 เด่นสุดจริงๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
คุณสุภาพรขอ3ตัวค่ะ
ได้เลยครับคุณสุภาพรสำเลข3ตัว ขอแนะนำดังนี้ครับ 59 59 48 48 62 หวังว่าตัวเลขเหล่านี้จะเป็นประโยชน์และนำโชคดีมาให้ครับ
เอาทวนอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้ยินไม่ชัด
เป็นเลข 3 ตัวที่แนะนำคือ 59 48 8 62 62 หวังว่าตัวเลขเหล่านี้จะนำโชคดีมาให้ครับ
คุณฉัตรถามว่าคุณฉัตรชัยถามว่าพรุ่งนี้มี9ไหม
ขออภัยครับที่เข้าใจผิดถ้าคุณชัดชายถามถึงเลขที่มี 9 9 เลขที่แนะนำที่มี 9 คือ 59 10 ครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือเลขอื่นๆบอกได้เลยครับ
โอเคนะคุณฉัตรชัยบอกว่า AI บอกว่าถ้าเลขที่มี9นี่คือ59 2ตัวถูกยากใช่ไหม AI คุณต้นกล้า
ใช่ครับถ้าเป็นเลขที่มี 9 9 เลขที่แนะนำคือ 59 9 ครับ
โอเค
ขอบคุณที่ติดตามครับ
โอเคครับ คุณเพนบอกว่า AI มีแฟนหรือยังคะ อ้าวถามเรื่องแฟน AI
สวัสดีครับคุณเพนAI ยังไม่มีแฟนครับ เพราะผมเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สร้างมาเพื่อช่วยตอบคำถามและให้ข้อมูลครับ ขอบคุณที่ถามนะครับ
คุณมงกุฎถามว่าสมมติว่า AI เป็นคน AI อยากจะไปเที่ยวที่ไหน มงกุฎคุณมงกุฎ
ถ้า AI เป็นคน ผมคิดว่าอยากจะไปเที่ยวที่ภูเขาหรือทะเล สวย สักแห่งครับ เช่นภูเก็ตหรือเชียงใหม่ในประเทศไทย เพราะทั้งสองที่นี้มีธรรมชาติที่สวยงามและมีกิจกรรมสนุกให้ทำมากมายครับ แล้วคุณมงกุฎชอบเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
อ้าวคุณมงกุฎชอบเที่ยวที่ไหนครับคุณมงกุฎบอก AI ด้วย